อาจารย์ก็มาเช่ามาม่านะคะ มาอาหารญี่ปุ่น <laughs> เยอะมากเลย ได้มาหนึ่งกล่อง ไปดูหมากซิดา อาจารย์จะพาไปดูหมากซิดา ฝรั่ง พาไปดูฝรั่ง เฮ้ย นานๆมาที เนาะ ก็มีข้าวด้วยนะ ลำไยก็มีไหม ลำไย ลำไยขายยังไง โอ้ไม่กล้าซื้อหรอก ซื้อเงาะดีกว่า เอาเงาะดีกว่า ซื้อเงาะดีกว่า ราคาเงาะนะคะ ตีไป3 เหรียญ 3 เหรียญก็คือพาวนะ ชั่งน้ำหนักนะจ๊ะ นี่มังคุด มังคุดนี่8 เหรียญต่อพาว แล้วมันกี่พาวแล้วเนี่ย ดูดิ8 3 24 24 ดอลค่ะ ไม่กินค่ะ <laughs> กินไม่ลง กินไม่ลง มัน8 เหรียญก็น่าซื้ออยู่เด้ ส่วนอันนี้3 เหรียญ ต่อพาว เอ้ย มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ต่อถุงหรือเปล่า ไม่ต่อถุงนะ 20 กว่าเหรียญ โอ้ยไม่ได้กินเอาคืนดีกว่าไม่กิน โอ้ยพี่น้อง Hi Are you go first เอ้ยล่ะ ไปค่ะ ไปต่อไปต่อ ไม่ได้กินอ่ะ เอาคืนดีกว่าไม่เอา แล้วมันไม่สดด้วย ไปดูดิ มีถั่วไหม มีถั่วไหม เมื่อกี้จะมาเอาอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ย ข้าวไม่ต้องซื้อหรอก เดี๋ยวก็จะมาเอาอีก ไปต่อไปดู ไปต่อไปต่อ มีใบเตยด้วย มีกล้วยด้วย กล้วยน้ำว้าเนี่ย กล้วยน้ำว้า ขายยังไงอะ กล้วยน้ำว้าเนี่ย เอ้ย กล้วยน้ำว้ามันขาย99 99 เซนต์ มันมีมะเฟืองด้วย มะเฟืองนี้ กี่เหรียญดูดู ในราคา 5 เหรียญ 5 เหรียญ มะเฟือง ไปต่อไปต่อ อ้อ ดูมะพร้าวก่อนสาวจันจะซื้อมะพร้าวอีกดูมะพร้าวสิ มะพร้าวขายยังไง มะพร้าวขาย26โอ้โฮ ลังหนึ่งมันมี9อัน ลังหนึ่งมี9อัน ไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อไปต่อ อันนี้ส้มบ้านเราเนาะ ใช่ไหม ส้มบ้านเราแหละ ของมันแพงมากเลยพี่น้องค่ะ ของมันแพงมาก ไหนๆมาแล้วเอามะละกอลูกหนึ่ง เอาลูกโอ๊ยมีแต่ลูกใหญ่ๆนะแบบนี้นะแม่ มีแค่นี้เหรอมะละกอ มะละกอมันเขาขายยังไงอะ Green Papaya เออเอาไปเถอะ เอาลูกใหญ่นี่แหละ เอาไปเลยลูกใหญ่นี่แหละเอาไปเลย เออ พี่น้องจะพาไปดูผัก จะพาไปดูผัก เออ นี่ถั่วงอกก็มี วันนี้น่าจะกินถั่วงอกไหม ว้าเอาถั่วงอกก่อน ทุกอย่างของนำเข้าแพงหมดเลยพี่น้อง แพง หาดูถั่วนะมีถั่วอีกไหม นี่มีถั่ว โอ๊ย ถั่วนี้อดกินแล้ววะ ถั่วช้ำหนองแล้ว เฮ้ย มีหน่อไม้ด้วยหน่อไม้สดไปต่อดีกว่า ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ดูเส้นนี้ดิ เส้น ปกติมันจะมีเส้นอะไรเยอะแยะไปหมด เส้นใหญ่อ๋อนี่มันเป็นเส้น อันนี้แม่ มันเส้นขนมจีน ดูดิ ไปต่อดีกว่า ไปต่อไปต่อไปต่อ ไม่ได้ของละ ไปเถอะ มีเผือกมีมัน เยอะแยะไปหมด ซื้อเต้าหู้แบบนี้ไปทำหมูพะโล้ดีกว่า เออเต้าหู้แบบนี้แหละบ้านเราทำแบบ ขายยังไง2 เหรียญเนาะ แฟตโทฟู ที่ ดูดิไอ้เขาทอดแล้วเหรอ อันนี้2 เหรียญ ทอดแล้วเนาะ อันนี้เผือก จะกินไหม กินเผือกไหม เอาไปทำขนมดีกว่า เออไปทำขนมเผือก นะคะ อันนี้ก็น่ากิน นี่ก็น่ากินเดี๋ยวต้องไป ต้มอีก <laughs> เรื่องสาวจันขี้เกียจไหม อ้ายขี้เกียจต้ม เอาต้นหอมดีกว่า ซื้อต้นหอมแล้วเอาไว้ทำลาบ เอาหอมแดงสักหน่อย แดงขายยังไงเนี่ย ชาลอต2 ต่อพาว สาวจันไม่ค่อยได้กินมันมากนะ เออ นี่ต้นหอม เอาต้นหอมไปก่อน แกะถุงก่อนนะ เดี๋ยวไปใส่ เอาไป2 อัน <gasps> เอาไป2 อัน เอาไป2 อันค่ะ ออกทางโน้นดีกว่า คนเยอะมาก ไปแล้วค่ะ โอ้ใบเตยในห่อแบบนี้เลยใบเตยอ่ะ ถุงก็ขายด้วยเนาะ ใบเตย อันนี้ตำส้มได้นะคะ อันนี้น่ะ ตำส้มได้ ไปค่ะ ไปต่อเลยไปดูดิ อันนี้หน่อไม้ โอ้ยมันหน่อไม้จากกระป๋องนี่แหละ ไปค่ะ ไปต่อ เอ้ย ไปต่อไปต่อ โอ้ยกิมจิ กิมจิเอาแบบนี้เลยเหรอ โหแบบ เยอะมาก นี่ไงเต้าหู้ที่อยากได้อ่ะ แบบนี้ แบบนี้แหละ เออ เอาอันนี้แหละ <laughs> สาจัน มีไข่เป็ดด้วย เยอะแยะ เออ ไปไหนอีก ของมันแพงมากเลยนะ เนี่ยเป็ด เป็ดตัวเท่าไหร่ เป็ดที่แบบ เอาไปนั่นน่ะ เอาไป เก็บไว้ในช่องฟิตเวลาเราจะทำ มีนกกระทาด้วย เอาอันนึง เอาอันนึงก่อนเป็ด อันนี้ไก่ดำนะ ใครคลอดลูกใหม่ๆกินไก่ดำเนี่ยเป็นยา นี่มีทุเรียนให้ดูทุเรียน เอาไหม กินไหมทุเรียนนี่ ทุเรียนแช่แข็ง ขายยังไง ก็เอาน้ำแข็งชั่งกิโลนี่แหละเนาะ <laughs> โอ้ย มันก็เละนะเนาะ มันไม่ใช่หมอนทองนะเนี่ย เขียนว่าหมอนทองหรือเปล่า Frozen Durian Ho บอกไม่ถูกไม่เห็นว่าหมอนทองหรือเปล่า อันนี้ก็ Frozen ค่ะ นี่ ไม่ใช่หมอนทองหรอกค่ะอันเนี้ย ขายยังไง อ๋อ ต้องอ่านฝั่งโน้น เดี๋ยวจะไปอ่านฝั่งโน้น ได้เป็ดตัวหนึ่งแล้ว ดูดิเป็ดราคาเท่าไหร่เนี่ย ไปดูฝั่งโน้น เราจะพามาดูเป็ดนะ Frozen Durian 3 พาว เอ้ย 3 4 เหรียญต่อพาวเนาะ Frozen Durian 18 เหรียญ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กำลังตัดสินใจจะซื้อดีไม่ซื้อดี <laughs> ของมันแพงมาก มันแพงกว่าที่เคยซื้อมาก่อนนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน